เราเดินในเส้นทางของมหาพรตมาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามแล้ว เราเริ่มต้นเทศกาลมหาพรต ด้วยประโยคสั้นๆจงกลับใจและเชื่อข่าวดี เรากำลังเดินในเส้นทางสี่สิบวันนี้กลับใจ และเชื่อในข่าวดี ข่าวดีที่พระเจ้าทรงนำมานั้นเป็นข่าวดีสำหรับเรา และพระองค์ทรงต้องการให้ข่าวดีนั้นเกิดผลในตัวเรา การกลับใจคืออะไร การกลับใจก็คือการที่มองดูว่าในพื้นที่ชีวิตของเรานั้นมีข่าวร้ายอยู่ มีอะไรที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นต้องขจัดมันทิ้งเพื่อจะได้คืนพื้นที่ให้ข่าวดีของพระเจ้าเข้ามา และนี่คือสิ่งที่เราจะทำตลอด ช่วงเวลาของมหาพรต มองดูว่ามีอะไรที่ยังขัดแย้งกับข่าวดีบ้างในชีวิตของเราแต่ละวัน ขจัดมัน ด้วยความพยายามแล้วนั้นคืนพื้นที่ให้แก่ข่าวดีของพระเจ้า เวลาที่เราเดินในเส้นทางสายนี้ พระเจ้าก็มีวิธีแนะเพื่อจะสามารถขจัดข่าวร้ายในตัวเรา เราจะมีวิธีมองชีวิตของเราอย่างไร วันนี้พระวาจาของพระเจ้าชี้นำดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วหันมามองตัวเอง เตือนกับตนเองให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบข้างนั้นเขาบอกอะไรบ้างในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต พระวารสารของนักบุญลูกาวันนี้พูดถึงการที่มีคนนำเรื่องไป รายงานพระเยซูเจ้าว่าปีลาตสั่งประหารชีวิตชาวคาลิลี ในพระวิหาร ในขณะที่เขากำลังนำเครื่องบูชาไปถวาย ฉะนั้นเครื่องบูชาของเขามีทั้งเลือดแกะเลือดแพะและเลือดของเขาเองด้วย พวกเขาต้องการจะมาถามพระเยซูเจ้าว่า พวกชาวคาลิลีเหล่านี้คงเป็นคนบาป พระเจ้าเลยลงโทษ พระเยซูเจ้าบอกไม่ใช่ ชาวคาลิลีเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะมีบาปมากกว่าคนอื่น มีบาปพอๆกัน เพียงแต่ว่าเขามาในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เกิดปัญหาขึ้น นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบั่นทอน และพระองค์ยังบอกว่านอกจากชาวคาลิลีเหล่านี้แล้วในอดีต เคยมีคนที่ถูกหอ ใหญ่หอสูงพังลงมาทับสิบแปดคนตายคาที่ที่เยรูซาเล็มนี่ ก็ถามว่าแล้วพวกเขาเป็นคนบาปมากกว่าคนอื่นไหมไม่ใช่ แต่ละอย่างที่พระองค์ตอบแล้วคงจะรีบตอบอีกประโยคหนึ่งทันทีเลยแต่ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิตท่านจะลงเอยคล้ายๆกัน จะพินาศ นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงการจะบอกสิ่งแรกก็คือ ทุกคนนั้นมีความผิดเหมือนกันและพระเจ้าไม่ได้ลงโทษบาปของเรา เป็นตัวเราที่ลงโทษตัวเราทุกครั้งที่เราทำบาป พระเจ้าไม่ได้ ซ้ำเติมเวลาที่เราทำบาปแล้วพระองค์ทรง ให้มีอะไรเกิดขึ้นชาวยิวสมัยก่อนมีความนึกคิดนี้ก็คือคนไหนที่ ตกต่ำมากๆยากจนทำมาหากินไม่ขึ้น มีเนื้อตัวในสกปรกเป็นโรคภัยไรร้อยร้อยแปดพันเก้านั้นชาวยิวจะมองดูว่าคนนี้คงบาปหนามากพระเจ้าลงโทษ พระเยซูเจ้าพยายามจะมาล้างความคิดนี้บอกไม่ใช่พระเจ้าไม่เกี่ยว พระเจ้าจะไม่ซ้ำเติมลูกของตน เราที่เป็นพ่อแม่ถ้าลูกทำผิดพลาดไปแล้วเนี่ยหัวแตกหัวรามา เราจะซ้ำเติมเขาไม่ได้ มีแต่รักและสงสารให้โอกาสครับพระเจ้ามีแต่รักและสงสารครับ พระองค์ทรงพูดเช่นนี้ดักคอเพราะว่า พวกที่มาถามเนี่ย เขาคิดว่าเนื่องจากเขาไม่โดนก็แสดงว่าเขามีบาปน้อย ฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นคนดีแล้วพระเยซูเจ้าบอกไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยมีบาปทุกคนจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น อย่างที่สองที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกนั้นก็คือ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าเหตุการณ์ร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น มีหลายคนตั้งคำถาม ว่าพระเจ้าซึ่งเป็นความรักพระเจ้าซึ่งเป็นคนดี มีความดีอย่างล้นพ้นทำไมทำให้เหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น คงน่าจะระงับน่าจะห้าม หลายคนทุกวันนี้ก็ยังถามนะเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วพระเจ้ามีอยู่หรือไม่เนี่ยแล้วทำไมปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น พระเจ้า ทรงบอกเราอย่าทำบาปแต่ห้ามเราไม่ได้ เพราะว่าถ้าพระองค์ทรงห้ามเรา ก็แสดงว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำดีก็ได้ทำเลวก็ได้ ฉะนั้นพระองค์เคารพในอิสรภาพของเราเราที่จะเลือกว่าอยากจะทำดีหรือไม่อยากทำดีเรามีสิทธิ์เต็มที่ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่สามารถยับยั้งความเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นเพราะทรงเคารพอิสระของแต่ละ นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงบอกชัดเจน เวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นพระเยซูเจ้าทรง ใช้เป็นโอกาสเพื่อให้คนที่ฟังทรง อย่าไปถามว่าทำไมจึงเกิด ไม่มีใครรู้ หลายๆครั้งทำไมเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมเนี่ย พระรามสองเนี่ยมี แท่น ตกลงงานคนตายหกเจ็ดคนทำไม เวลาที่มีเหตุการณ์ต่างๆเลวร้ายเกิดขึ้น พระองค์ทรงต้องการจะบอกเราอย่างที่พระองค์บอกในพระวรสารก็คืออย่าไปถามว่าทำไม แต่ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกอะไรฉันบ้าง บอกอย่างหนึ่งที่แน่นอนก็คือไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใครจะไปคิดคนงานเจ็ดคนนั้นน่ะตื่นแต่เช้า ไปตั้งแต่หัวค่ำไปทำงานรอบดึกนั่นน่ะคิดว่าจะเอาเงินส่งไปที่ครอบครัวที่อยู่ ทางโรงงาน ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแน่นอน เมื่อไม่มีอะไรแน่นอนพระองค์ทรงบอกว่า จงกลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตทำตัวให้พร้อมอยู่เสมอ อย่าไปคิดว่าโอ้ยอีกนานฉันตอนนี้อายุยังน้อยไม่ ความตายมันไม่เกี่ยวกับอายุมากอายุน้อยอุบัติเหตุมันไม่เกี่ยวกับคนดีหรือคนไม่ดีแต่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นฉะนั้นในความที่ไม่แน่นอนเนี่ยพระเยซูเจ้าจึงบอกสองครั้งเลย ถ้าท่านไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านจะต้องพินาศเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงบอกเราว่าดำเนินชีวิตให้มีสติ รู้ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฉันทำความดีของฉันเอาไว้ตลอดเพื่อเวลาที่เกิดอะไรขึ้นมานั้นฉันจะได้ไม่แบบประเภทไม่มีอะไรติดไม้ติดมือ นี่คือสิ่งที่พระวาจาของพระเจ้าที่นี้ในเส้นทางอนาคตชี้นำเรา ไม่มีอะไรที่แน่นอนดำเนินชีวิตอย่างมีสติ อะไรที่เกิดขึ้นแต่ละอย่างที่เราอ่านเป็นข่าวเกิดขึ้นรอบข้างเรานั้นต้องคอยตอกย้ำเตือนเราอยู่เรื่อยๆแน่ ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนสิ่งแน่นอนก็คือฉันต้องทำให้ชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่ดี เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นฉันพร้อมอยู่เสมอนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบอกเรา เวลาในการพระองค์ไม่ได้บอกว่าเออเราพยายามเป็นคนดีแล้วก็ เป็นคนดีไป แต่พระองค์ทรงบอกว่าในขณะที่เราพยายามเป็นคนดี พระเจ้าให้โอกาสเรา ให้เวลาเราผมเลยเล่านิทานหรือว่าคำเปรียบเทียบเกี่ยวกับต้นมะเดื่อ เจ้าของสามปีแล้วเดินมาไม่มันเคยมีผลเลยว่าจะตัดทิ้ง แต่คนสวนขอเวลาอีกหนึ่งปีให้โอกาส พระเยซูเจ้าทรงบอกโดยนัยยะว่านี่คือท่าทีของพระบิดา ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่คงให้โอกาสตลอดเปลี่ยนแปลงกันลูกมีอะไรที่ยังไม่ถูกต้องรีบเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพราะไม่มีอะไรแน่นอนนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ต้องพร้อมอยู่เสมอ คงให้โอกาส แล้วก็ไม่เพียงแต่ให้โอกาสแล้วบอกว่าเออพยายามอย่าทำบาปนะลูกไม่ใช่ แต่พระองค์ทรงต้องการจะให้โอกาสแล้ว ต้นไม้ต้นมะเดื่อของเราแต่ละคนชีวิตของเรานั้นจะต้องออกผลด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ทำฉัน วันวันไม่เคยทำชั่วเลยแต่ต้องถามว่าวันวันฉันทำดีมากแค่ไหน คุณพ่อแค่ไม่ทำชั่วมันก็เหนื่อยแล้วนะหลายคนก็จะบอกว่าเวลาที่คุยกัน แค่ไม่ทำชั่วก็เหนื่อยแล้ว แต่เราไม่ได้เป็นคนดีเพราะเราไม่ทำชั่ว ถ้าเราไม่ทำชั่วก็แสดงว่าเราไม่ชั่วแต่ยังไม่เป็นคนดีนะ เป็นคนดีต่อเมื่อทำดี ทำอะไรที่เป็นความรักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นรอบข้างได้สิ่งดีๆจากเราไป เป็นต้นไม้ซึ่งออกผลและคนอื่นก็มารับผล คนที่แวะเวียนเข้ามาได้ผลต่อเนื่องต้นมะเดื่อแบบนี้แหละที่พระเจ้าทรงต้องการและให้เวลาเรา เพื่อวันหนึ่งแล้วคงจะมาและเห็นว่าชีวิตของเรามีผลมากมายเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่เพียงแต่หนีบาปไม่ทำบาปแต่วันหนึ่งวันหนึ่งเราพยายามทำดีพยายามที่จะละเพื่อชีวิตของเรามันมีคุณภาพ และมีคุณภาพที่ไม่ใช่สำหรับตัวเราแต่สำหรับผู้คนที่อยู่รอบข้าง พี่น้องครับ ในเมื่อทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แน่นอน การดำเนินชีวิตอย่างที่คนพุทธบอกดำเนินชีวิตอย่างมีสตินั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก รู้ว่าฉันกำลังเดินในเส้นทางนี้ดำเนินชีวิตแบบนี้ต้องทำตัวแบบนี้อย่าปล่อยให้กระแสสังคมเขาพาเราผิด ถ้าเราไม่ระวังทุกวันนี้กระแสสังคมก็จะมาหาเรารอเราตั้งแต่เราจะตื่นนะ ทันทีที่เราตื่นก็จะบอกว่านี่คิดนะคิดอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ มันสารพัดจนกระทั่งวันหนึ่งวันหนึ่งเราเหมือนกับหุ่นเชิด กระแสสังคมก็พาเราไปเรื่อยๆจนตกเย็นแล้วเราบอกเอ๊ะวันนี้ใครดำเนินชีวิตเนี่ยฉันหรือว่ากระแสสังคมขับเคลื่อนให้ฉันทำพี่น้องครับดำเนินชีวิตอย่างมีสตินี่คืออาทิตย์ที่สาม ซึ่งพระเยซูเจ้าทรงชี้เชื้อเชิญเราโดยอาศัยพระวาจาของพระองค์เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตของอนาคตอย่างมีคุณภาพ จงกลับใจ เชื่อข่าวดีของพระเจ้า ก็มีเพื่อนคนหนึ่ง เป็นพระสงฆ์ เรียนมาด้วยกันเขาอยู่หนึ่งปีก่อนพ่อเป็นรุ่นพี่ ช่วงหลังๆหลังจากทำงานพอสมควรแล้ว ก็เริ่มมารู้ว่าสุขภาพไม่ดี กลับมาที่กรุงเทพ เข้าไปตรวจ หมอตรวจแล้วก็สั่งบวช คุณพ่อคุณพ่อมีเวลาแค่แปดเดือน แปดเดือนจริงๆ คุณพ่อก็เริ่มตั้งหลัก ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางดำเนินชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งให้เต็มร้อย ก็มีอีกแปดเดือนต้องเอาเยอะ แต่ปรากฏว่าเวลาที่ อยู่ได้สองสามเดือนวันหนึ่งก็ไปเยี่ยมญาติ ขับรถไปเยี่ยมญาติ เวลาที่ขับรถกลับมานั้น ต้องข้ามรถไฟ มันเป็นช่วงเวลาโอเค รถไฟสายใต้สายหนึ่งมาเนี่ยที่นั่นนะที่คือที่จ้างเขาด้วย คุณพ่อกำลังจะขับรถกลับบ้านเนี่ยผ่านมาพอดีกับขบวนรถไฟ หมอบอกแปดเดือน แต่พระเจ้าเรียกไปแล้วสามคน ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีใครบอกได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ต้องมา ในเมื่อรู้ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่มาแน่นอนนั้นคนที่ ฉลาดเขาจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติทุกวันอย่างมีสติเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่าปล่อยให้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็บ่นกันไปบ่นกันมาแต่ต้องถามว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้มันบอกอะไรฉันบ้างนะเพื่อปรับปรุงชีวิตของฉันให้มีคุณภาพสมกับการเป็นลูกของพระเจ้า